สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมยามบ่ายนะครับ EP ที่ 156 นะครับ พระเก่าๆยอดนิยมสวยๆนะครับเหมามาใหม่นะครับ หลายรายการนะครับ พร้อมกับพยันนะครับ สมเด็จโตวัดระฆังนะครับ เป็นพยันที่เจ้าของเดิมบูชาอยู่นะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ พยันรูปเหมือนนะครับ สมเด็จโตวัดระฆังครับ ที่ระลึกนะครับ ในงานหล่อรูปนะครับ พุทธคุณนะครับก็กันฟืนกันไฟนะครับ คุ้มครองบ้านเรือนนะครับ สมเด็จโตนะครับ พยันได้ดิบนะครับ เป็นพระดิบเก่านะครับ EP ที่ 156 นะครับ คลิปนี้นะครับ พร้อมกับรายการพระเครื่องเก่าๆนะครับ หลายรายการนะครับ ชื่นชอบและสนใจทักกันเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ เบอร์นี้นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ครับ หรือไม่ก็สแกน QR code เข้าไลน์นะครับ พระเก่าๆยอดนิยมนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ วันอาทิตย์สิ้นเดือนนี้นะครับ มีทีเด็ดนะครับ สุดยอดพระเก่าสวยหลายรายการครับ รายการแรกนะครับมาใหม่เลยนะครับ ล่าสุดนะครับ เป็นพระยอดนิยมมากๆนะครับ เป็นพระกุโบราณอายุพันกว่าปีนะครับ พระยอดขุนพลกุศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เมืองแห่งมรดกโลกนะครับ สวยงามเดิมๆเพชรบูรณ์ครับ สุดยอดหายากนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ เดิมๆเก่าๆ เป็นพระกุโบราณนะครับ ยอดนิยมนะครับ กุศรีเทพ ยอดขุนพลมหาอำนาจนะครับ พุทธคุณสุดยอดนะครับ เนื้อดินดิบโบราณครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ สวยๆแบบนี้ไม่มีเข้ามาง่าย ๆนะครับ สุดยอดหายากนะครับ เป็นพิมพ์ที่นิยมสุดๆนะครับ พระยอดขุนพลกุศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์ครับ ต่อก็ด้วยเหรียญหล่อวัดวิหารเบิกนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับ พิมพ์สมเด็จยอดนิยมสายเหนียวนะครับ ของดีแดนใต้นะครับ เป็นพระสมเด็จหลังยันครับ วัดวิหารเบิก สุดยอดพระหล่อโบราณเก่า ซึ่งเป็นสุดยอดพระหล่อเก่าโบราณนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับ วัดวิหารเบิกนะครับ สร้างมาพร้อมกับสงครามโลกครั้งที่2นะครับ แจกทหารไปออกรบนะครับ สุดยอดสายเหนียวนะครับ สมเด็จหล่อโบราณนะครับ จังหวัดพัทลุงครับ ก็มีเกจิอาจารย์ยุคนั้นนะครับปลุกเสกนะครับเพราะท่านเอียดดำนะครับ จังหวัดพัทลุงนะครับ สวยงามและหายากนะครับ พระสมเด็จหล่อโบราณเก่า วัดวิหารเบิกครับ จังหวัดพัทลุง ของเก่าๆยอดนิยมนะครับเขาก็ได้พระสมเด็จนะครับหยกแดงนะครับ โบราณนะครับ ลงรักปิดทองเก่า องค์นี้ผ่านการใช้มานะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ สุดยอดหายากและสวยงามนะครับ ลงรักปิดทองเก่าครับหยกแดงเก่าสมัยโบราณนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมนะครับ เนื้อสวยงามสุดๆครับรักและทองยังเห็นตามซอกนะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดครับ พระเก่าโบราณนะครับ อาจจะมีร่องรอยผ่านการใช้มาบ้างนะครับ แต่พระยังสวยเดิมครับ สนใจทักกันเข้ามานะครับ มาชมพระสมเด็จเก่าๆบ้านๆกันนะครับ เข้ามารอบบ่ายนี้นะครับ ล่าสุดพระสมเด็จเนื้อสวยสมบูรณ์นะครับ องค์นี้แห้งและเก่าสุดๆครับ และเป็นพิมพ์โบราณนะครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ อีกด้านหนึ่งก็คือพิมพ์สมเด็จทรงไกเซอร์นะครับสองแบบสองพิมพ์ในองค์เดียวกันนะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ พระสมเด็จไกเซอร์ครับ เนื้อเก่าแห้งสวยงามนะครับ ได้ธรรมชาติสุดๆนะครับ ความเก่านะครับ เป็นพระสมเด็จโบราณนะครับ ทรงไกเซอร์คราบเก่าๆสวยๆนะครับ สนใจไม่ควรพลาดนะครับ พระสมเด็จสองหน้าครับ สวยงามนะครับ องค์ที่1นะครับต่อไปก็เป็นลำดับที่2นะครับ พระสมเด็จเก่าสวยยอดนิยมครับ เนื้อแห้งๆบ้านๆนะครับ มาใหม่ๆ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ สนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ พระสมเด็จเก่าสวยมากนะครับ องค์ที่2ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ยอดนิยมทั้งรายการนะครับ เนื้อสวยงามนะครับ พระสมเด็จ พระองค์นี้น่าจะลงกุนะครับ จะเห็นคราบกุเก่าชัดเจนนะครับ ทั่วทั้งองค์ครับลำดับที่2นะครับคราบกุเกาะติดแน่นนะครับ สวยสมบูรณ์ครับ องค์ที่2ต่อกันในองค์ที่3นะครับ พระเก่ายอดนิยมนะครับบ้านๆท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าโอนก่อน 15 นาฬิกาก็ยังส่งทันนะครับ ถ้าโอนหลัง 15 นาฬิกาก็ข้ามไปวันพรุ่งนี้นะครับในการจัดส่งนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่3นะครับ พระสมเด็จเก่าสวยยอดนิยมนะครับลำดับที่3ไปรษณีย์ปิดบ่าย3นะครับทุกท่าน องค์นี้องค์ที่3ของรายการพระสมเด็จครับ เนื้อที่สวยบ้านๆเก่าๆแห้งๆมาใหม่ๆสวยงามมากนะครับ ทั้งองค์นะครับ พระสมเด็จยอดนิยมครับ องค์ที่3เก่าสวยสุดๆนะครับ บางนะครับ ชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ พระสมเด็จลำดับที่3ต่อไปก็เป็นองค์ที่4นะครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ เนื้อเก่าเดิมๆครับลำดับที่4มีน้ำหนักนะครับ และมวลสารเก่าธรรมชาติครับ พระสมเด็จยอดนิยมองค์ที่4ครับ พิมพ์ลึกคมชัดนะครับ งดงามสุดๆครับลำดับที่4ต่อก็ในองค์ที่5นะครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ พระสมเด็จเก่าสวยมากนะครับ เนื้อคล้ายวัดระฆังนะครับ พิมพ์นี้นะครับ โบราณนะครับ ให้ชมชัดๆครับลำดับที่5พระสมเด็จเนื้อสวยๆเดิมๆครับ ด้วยธรรมชาติสุดๆนะครับ งดงามนะครับ พระสมเด็จองค์ที่5ครับ ด้านหลังก็มีมวลสารเยอะนะครับลำดับที่5ครับ ไปพบกันคลิปต่อไปนะครับ พระบ้านยอดนิยม